ยุคนี้มันต้องจอ OLED แล้วหรือเปล่า ถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ดูคลิปนี้จบไปซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวจอ OLED จากทาง Samsung ค่ะ สำหรับเพื่อนที่กำลังมองหาจอ OLED นะคะ จะจบที่ Samsung หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของดีไซน์ตัวจอกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวจอนะคะมาพร้อมขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ความละเอียดนะคะ คิว เอช ดี สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลค่ะ และสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ค่ะ การดีไซน์ออกแบบเนี่ยบอกเลยว่าดูล้ำสมัยเหมาะกับการใช้งานปัจจุบันมากๆค่ะ ความหนาของจอเนี่ยอยู่เพียงแค่ สามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ สำหรับจอรุ่นนี้นะคะ บริเวณขอบเนี่ยฟ้ามองว่าถ้าหากว่า Samsung เนี่ยทำออกมาได้แบบเล็กลงอีกนิดนึงนะคะ จะทำให้การทำงานเนี่ยดูเต็มตาแล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับสีของตัวจอนะคะ เป็นสีเทาเข้มค่ะ บอกเลยว่าดูสวยดุดันแล้วก็เท่มากๆค่ะ และสำหรับขาตั้งจอนะคะ ฟ้าบอกเลยว่ามีความแข็งแรงทนทานมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาออกแบบมาถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นด้านหลังดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยและสำหรับดีไซน์นะคะ ด้านหลังบอกเลยว่าสีเขาเนี่ยทำออกมาสวยมากๆนะคะ เป็นสีเทาคมค่ะ ตรงกลางนะคะ เป็นสีดำค่ะ มีความคอนทราสต์กันอย่างลงตัวสุดๆนะ แล้วก็จุดเด่นของจอรุ่นนี้นะคะ ก็คือไฟ core light ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เป็นไฟ อาร์ จี บี นะคะ ที่เข้ากับ mood การทำงานได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้ Odyssey ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็รู้ว่าเราใช้จอ Odyssey อยู่นะ และสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับหมุนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลองปรับให้ดูนะ อันนี้สามารถปรับได้ถึง เก้าสิบ องศานะคะ ก็คือหมุนเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับก้มเงยได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอียงซ้ายขวาได้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังสามารถปรับขึ้นลงได้อีกด้วย อันนี้ต่ำสุดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสูงสุดค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูในเรื่องของสเปคตัวจอกันบ้างดีกว่าค่ะ จอรุ่นนี้นะคะ เป็น Panel OLED ค่ะ มาพร้อม refresh rate สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ค่ะ ให้การเล่นเกมที่ลื่นไหล สีสวยตรงคมชัด แล้วก็เต็มประสิทธิภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับจอรุ่นนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการใช้ refresh rate ถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยฟ้าแนะนำให้ใช้เป็นสาย DisplayPort นะคะ เพราะว่าสามารถส่งข้อมูลได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะและสำหรับ Response Time นะคะ ตอบสนองไวอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec เท่านั้นเองค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่า โมบา เนี่ย ก็ทำให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วค่ะ และสำหรับจอ Samsung Odyssey OLED G6 รุ่นนี้นะคะ มาพร้อม สาม เทคโนโลยีด้วยกันค่ะ สำหรับเทคโนโลยีแรกนะคะ นั่นก็คือคุณภาพระดับ OLED ค่ะ สำหรับจอรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นจอ OLED ที่ให้ภาพความเหนือชั้นระดับเฉดสีที่ตรงมากๆนะคะ ความคอนทราสต์นะคะ มีหลายระดับทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยดูสวยสดใสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ และเทคโนโลยีที่สองนะคะ นั่นก็คือ Samsung Oled Safeguard ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยปกป้องหน้าจอของเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือใช้เทคโนโลยี Dynamic Cooling System ค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ ที่มีการนำ Pulsating Heat Pipe นะคะ มาใช้ในมอนิเตอร์ เพื่อลดการ burn-in ของหน้าจอค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ จะระเหยสารหล่อเย็นค่ะ เพื่อกระจายความร้อนได้ดีกว่าแบบเก่าที่ใช้แบบกราไฟนะคะ ดีกว่าถึง ห้า เท่าเลยนะ เพื่อลดอุณหภูมิของหน้าจอได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเทคโนโลยีที่สามนะคะ เป็น Oled Gray Free ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดแสงสะท้อนค่ะ เพราะตัวจอของจอมอนิเตอร์นะคะ เป็นแบบด้านค่ะ มีฟิล์มนะคะที่สามารถต้านแสงสะท้อนได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้เวลาที่เพื่อนๆทำงานเนี่ยโฟกัสกับหน้าจอได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับจอ OLED รุ่นนี้นะคะ เพื่อนๆที่กำลังมองหาจอ OLED ไว้ใช้งานสักหนึ่งตัวเนี่ยที่มีคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงแล้วก็ฟีเจอร์พิเศษต่างๆมากมายเนี่ยจอ Samsung Odyssey OLED G6 รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะสำหรับราคาเปิดตัวนะคะ อยู่เพียงแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti นะคะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย